อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ฟะกอดกาลอัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาวะฮุวะอัศดะกุลกออิลีน วะมัยยะตะซิมบิลลาฮิฟะกอดฮุดียะอิลาซิรอติมมุสตะกีม ศอดะกัลลอฮุลอะซีม ขอความสุขสวัสดีความกรุณาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านที่รักและเคารพยิ่งทุกๆท่านครับ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ก็คงจะต้องย้ำกล่าวกันในรูปเดิมๆว่าอัลฮัมดุลิลละห์ ซึ่ง เป็นคำพูดที่เรามีไว้เพื่อกล่าวขอบคุณ ในการที่เราได้รับเนียมัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ในความรู้สึกของเราคงไม่อิ่มใจแน่กับการที่จะกล่าวคำนี้ แต่เพียงอย่างเดียว ท่านทั้งหลายครับไม่ว่าจะมีโอกาสได้แสดงออกซึ่งการขอบคุณ จะกี่รูปแบบและมากมายสักเท่าใดก็ตามก็คงจะไม่อิ่มคงจะไม่สะใจ เพียงแค่การที่เราได้มีโอกาสต้อนรับเดือนรอมฎอนแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น และขณะนี้จริงๆแล้วเราไม่ได้หมายความว่าเราได้ต้อนรับเราได้รับเนียมัตอันได้แก่รอมฎอน ที่โคจรมาเวียนมาสัมผัสกับชีวิตของเราเท่านั้นแต่เรา เราได้รับเนียมัตมากมายก่ายกองเนียมัตุลอิสลาม เนียมัตลมหายใจเนียมัตตามองเห็นเนียมัตอะไรต่อมีอะไรมากมายก่ายกอง อัลฮัมดุลิลละห์จึงไม่พอ สำหรับการที่จะมาทดแทนเนียมัตที่เราได้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน ดังนั้นเมื่อเราไปศึกษาหาความเข้าใจจากหลักการของศาสนาแล้วเราจะพบว่าการที่เราจะขอบคุณพระเป็นเจ้านั้น เราทำได้ด้วยกับละอินชะกรตุมละอาซีดันนะกุม ท่านทั้งหลายครับ เรา หากเราเป็นคนที่ขอบคุณอัลลอฮ์ เราจะได้รับเพิ่มจากอัลลอฮ์ในแง่ของริสกีและก็โชคลาภต่างๆครับเท่าไรเท่าไร เราก็ไม่สามารถที่จะขอบคุณอัลลอฮ์ได้หมดจดได้ทดแทนบุญคุณหมด ที่จริงแล้วคำสอนก็เป็นอย่างนั้น สิ่งที่ เราได้รับจากคนอื่นแม้ว่าสิ่งนั้นมันจะมีมูลค่ามีปริมาณ มันเป็นสิ่งเล็กน้อยเท่านั้นก็ขอให้เราได้มีความรู้สึกว่ามันเป็นบุญคุณที่เราทดแทนเท่าไหร่ก็ไม่หมด ยิ่งใหญ่เหลือเกิน แต่สิ่งใดก็ตามที่เราได้ให้เขาไป นะครับ สิ่งใดที่เราให้ไป ไม่ว่ามันจะมากมายสักปานใดก็ตามให้เรามีความรู้สึกว่ามันนิดเดียว ไม่จำเป็นจะต้องมีใครมาทดแทนบุญคุณเรา กลับกัน ประชาคมโลกถ้ามีความรู้สึกกันอย่างนี้นะครับ สิ่งที่เราให้ไปไม่ว่าจะมากแค่ไหนให้มีความรู้สึกว่านิดเดียวเพื่อจะได้ไม่ต้องไปนั่งรอบุญคุณทดแทนจากใครเขามันไม่มีคุณค่าที่จะรองรับ ในเรื่องของบุญคุณในเรื่องของสิ่งที่จะทดแทน แต่สิ่งใดก็ตาม ที่เราได้จากคนอื่นเข้ามา แม้เพียงเล็กน้อยขอให้เราทุกคนได้เกิดความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งใหญ่โตที่เราทดแทนเท่าไหร่ก็ไม่หมด ทุกคนถ้าคิดได้อย่างนี้ เสียดาย กับการที่จะต้องจากไปเมื่อตอนอายุร้อยปี ยังเสียดายอยากจะอยู่ต่อไปอีกถ้าสังคมเป็นคนที่มีความเข้าใจอย่างนี้ ไม่ได้สอนเราเท่านั้นนะครับท่านสอนท่านทั้งหลายสอนคนทุกคนทุกคนช่วยกันทำอย่างนี้สังคมสันติภาพสังคมมีความสุขเป็นอย่างมากเลยทีเดียว แต่นั่นแหละ ผู้คนในสังคมก็มักและก็ชอบที่จะคิดกันว่า มันเป็นหน้าที่ของท่านที่ต้องทำ ไม่ใช่หน้าที่ของเราส่วนเราเราได้ปฏิบัติแล้วเราคิดอย่างนั้นอยู่แล้วท่านต่างหากที่ยังไม่ได้คิด ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ทำเถอะครับเพราะถ้าเราทำเพื่ออัลลอฮ์แล้ว มันก็จะต้องทำกันต่อไปเรื่อยๆไม่ใช่เคยทำแล้วแล้วก็เอามาอ้างมาเอ่ยว่าทำแล้ว ทำเพื่ออัลลอฮ์ก็ต้องทำกันอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ได้รั้งรอหรือคิดว่า ทำแล้วมันไม่ได้บุญตอบสนองหรือไม่ได้รับคำชมเชยจากใครมานั่นไม่ใช่ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับกับสภาวะเศรษฐกิจ ตกต่ำอย่างเนี้ย จนกระทั่งไม่เคยมีมาก่อนเลย คงไม่ต้องไปโทษว่าใครเป็นใครแต่เราต้องรู้จักการเปลี่ยนครับ เปลี่ยนลมให้เป็นกังหัน ให้มาฉุดรหัสให้ได้อะไรทำนองนั้น เราจะต้องเป็นคนที่รู้จักการเล่นใบเล่นเรือใบสามารถดัดใบให้เรือวิ่งไปทางไหนก็ได้ตามทิศทางที่เราต้องการเปลี่ยนความหมดหวังให้เป็นความหวังเปลี่ยนไม่ได้เลยครับ ทำไมจะเปลี่ยนไม่ได้ เราหมดหวังในสิ่งนั้นเราก็สร้างความหวังขึ้นมาเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนได้เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความสุข ทำไมจะไม่ได้สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ มันขึ้นอยู่กับตัวเราเราเป็นกลายเป็นทาสอะไรและเราก็จะทุกข์จะสุขกับความรู้สึกแห่งการเป็นทาสในสิ่งนั้นทั้งๆที่ ความสุขจริงๆนั้นบางครั้งมันคือความทุกข์ และความทุกข์ที่เราคิดว่ามันทุกข์นั้นบางครั้งมันคือความสุข สัจธรรม อยู่ตรงไหน หรือมันเกิดขึ้นจากความลิ้มลองมันเกิดขึ้นจากเส้นทางผ่านกันนั้นหรือเปล่าอากิบะบั้นปลายของสิ่งต่างๆเหล่านั้น บางครั้งมันก็อาจจะต้อง เดินไปด้วยลักษณะที่วิบากแต่บั้นปลายของมันคือความสุขเหลือเกิน จะกินทุเรียนซึ่งมีกลิ่นหอม ครับ มันคงไม่ได้หอมเหมือนมะม่วงที่หอมตั้งแต่เปลือกนอกแล้วก็ข้างในมันก็หอมด้วย แต่ทุเรียนนี้มันจะต้องมีหนามกุหลาบยังมีหนามอะไรต่างๆในทำนองนี้ซึ่งหลักการของศาสนาก็ได้ระบุไว้ชัดเจนครับว่านรกนั้นจะถูกห้อมล้อมไปด้วยสิ่งที่หอมหวานส่วนสวงสวรรค์นั้นจะถูกห้อมล้อมไปด้วยสิ่งที่ เราค่อนข้างจะมีความรู้สึกไม่ค่อยชอบไม่ค่อยจะสนใจมีความรู้สึกระคายต่อมันพอสมควรทีเดียวมีความรู้สึกไม่ชวน ฝันสักเท่าใดนักนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ห้อมล้อมสวงสวรรค์เอาไว้แต่อย่างไรก็ตามข้างในมันคือสวรรค์นะ สิ่งที่หอมหวานชื่นมื่นนั้นอย่างไรก็ตามข้างในมันคือนรกนะ รู้แล้วยังไงถ้ารู้แล้วอย่าเข้าไปเกี่ยวข้อง นั่นคือเราจะมองแต่เพียงผาดเผินมองแต่เพียงผิวเผินว่าอะไรดีอะไรชั่วแรกสัมผัสเลยคงไม่ได้หรอกจะต้องเจาะลึกไปสู่มุมใน แล้วเราจึงจะสามารถพิสูจน์แล้วก็พูดได้ว่ามันดีหรือมันร้าย เปลี่ยนความผิดหวังเปลี่ยนความหมดหวังให้เป็น ความหวัง ท่านทั้งหลายที่เคารพครับคนที่หมดหวังแล้วก็เริ่มตั้งความหวังใหม่ดีซะอีก ไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้นว่ามันจะได้หรือมันจะไม่ได้อีกแล้วเพราะมันหมดหวังไปแล้วคิดเรื่องใหม่แล้วก็เอาข้อมูลเอาคำสอนจากความพลาดพลั้งหรือความหมดหวังในเรื่องเก่า เอามาเป็นข้อมูลในการจูนในการคิดในการปรุงเพื่อสร้างความหวังตัวใหม่ต่อไปคนที่ผิดหวังมากๆนี่จะไม่พบกับความผิดหวังอยู่แล้วเพราะเขาเป็นคนที่มีข้อมูลแยะ ไม่เหมือนคนที่ไม่เคยผิดหวังเลยนะครับ สนุกใจสบายใจ ภูมิใจหยำใจหรือเขาเรียกอะไรทำนองนั้นและในที่สุด พอพบกับความผิดหวัง เป็นยังไงครับฆ่าตัวตาย พอพบกับความผิดหวังจูนตัวเองไม่อยู่ยืนไม่จิตเพราะไม่เคยพบกับสิ่งต่างๆเหล่านี้มาก่อนเลย ไหนจะดีกว่าชีวิตของเรามันวันนี้หรือว่าอากีบะหรือมันคือบั้นปลาย ท่านทั้งหลายที่เคารพครับเราเปลี่ยนได้แน่นอน เปลี่ยนความหมดหวังให้เป็นความหวังเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความสุข เปลี่ยนบาลอให้เป็นเนื้อหมัด เปลี่ยนหวานให้เป็นเปรี้ยว เปลี่ยนเปรี้ยวให้เป็นหวาน ก็ทำกันอยู่ไม่ใช่หรอครับน้ำตาลที่หวานเปลี่ยนให้เป็นเปรี้ยวเป็นน้ำส้ม มาดันที่ว่าเปรี้ยวมาใช้เอ็ม มาทำกรรมวิธีและขั้นตอนลักษณะยังเหมือนเดิมแต่กลายไปเป็นมาดันหวานมาดันหวานพริกที่เผ็ดก็กลายเป็นพริกที่หวานบอระเพ็ดที่ขมก็กลายไปเป็นบอระเพ็ดที่เผ็ด รูปร่างหน้าตายังเหมือนเดิมบอระเพ็ดก็คือบอระเพ็ด นะครับแต่กลับกลายเป็นหวาน เราทำเก่งครับมนุษย์ แต่พอปัญหานั้นประสบกับชีวิตของเราจริงๆ อย่างเช่นความหมดหวังที่เกิดขึ้นแทนที่จะทำให้ความหมดหวังนั้นกลายไปเป็นความหวัง กลับทำไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากสภาพวิกฤตสภาพตกต่ำให้เป็นสภาพที่สูงส่งทำไม่ได้ท่านทั้งหลายที่เคารพครับมันมีแนวทางด้วยกันทั้งนั้นและรอมฎอนกับการมาเยือนของเดือนนี้เป็นเดือนที่มาให้ มาให้ความหวังแก่เรา มาให้ความสดชื่นแก่เรามาให้ความหวังได้ด้วยดังนั้นขอเราได้ บริหารจัดการดูแลอยู่ร่วมกับรอมฎอนในฐานะที่เป็นผู้คอยเชื่อฟังรอมฎอนไม่ใช่จะให้รอมฎอนเป็นคนที่เชื่อฟังเราศึกษารอมฎอนครับมีอะไรที่เราทำอะไรมาแล้วหลายปีที่ไม่ชอบมาพากลหลายคนมีโอกาสได้รับใช้รอมฎอนหลายปีครับหลายๆปีที่ผ่านมานี้สวนทางกับสัจธรรมของรอมฎอนในบางเรื่องบางราวปีนี้เรามีโอกาสได้สัมผัสรอมฎอนอีกยังไงเสียก็เอาปีที่แล้วมาตั้งวางแล้วก็มองผ่านมาเพื่อส่งผลในแง่ของการปรับปรุงแก้ไขให้กับปีนี้อัลฮัมดุลิลละห์คงเป็นคำที่เราจะต้องพูดย้ำเตือนสำหรับการที่มีโอกาสได้ต้อนรับรอมฎอนปีนี้กันไม่รู้จักจะจบครับและในที่สุดเมื่อรอมฎอนปีนี้แม้ว่าเพิ่งเข้ามา แต่ก็เข้ามาเพื่อที่จะจากไป ครับเราจะได้พบจากอัลกุรอานโองการเนี้ยในช่วงท้ายโองการที่เกี่ยวกับรอมฎอนว่าวะลิตุกับบิรุลลอฮะอะลามาฮะดากุมวะละอัลละกุมตัชกุรูน เพื่อท่านทั้งหลายจะได้ตักเบรกล่าวสดุดีในความเกรียงไกรของอัลลอฮ์ในการที่ท่านได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับเราเปลี่ยนได้เราทำได้ขอให้เราได้ตั้งใจเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์เป็นผู้ที่มีตักวาและนั่นคือสิ่งที่รอมฎอนสอนเราไม่ใช่สอนเราเพียงแค่ให้อดให้เราสงเคราะห์ให้เราเกื้อกูลแต่รอมฎอนมาเพื่อที่จะมอบตักวาให้แก่เราครับ ขอความรักความเอ็นดูเมตตาจากพระผู้อภิบาลจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์